จะมาทดสอบว่าหมาที่เราดูอยู่เนี่ย เขาจะกินอะไรมั่ง เดี๋ยวจะลองดู อันนี้คือผลไม้ที่จะทดสอบว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะกินอะไรมั่ง อ้าวอันดับแรก อันดับแรกจะให้กินกล้วยดูว่าจะกินหรือเปล่า ไหนเซตเนียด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 เอาเว้นตะเว้นตะยะเว้นตะเว้นตะเว้นตะ Varsågod. Varsågod. Varsågod, du kan spisa bananen. Varsågod. อืม อืม กิน กันสตูน สรุปกล้วยก็กินนะคะ กล้วย เซตเนียดเอียนกลางเซตเนียดเซตเนียดเซตเนียดเว้น Varsågod Varsågod ต่อไปก็คือแตงกวากินเหมือนเดิม แสดงว่ากินทุกอย่าง
Snackar du thai till han?
ไหนสนอกแกนอตออกสนอกแกไทย ต่อไปก็จะเป็นเอ่อผ่าละผ่าละเซตเนียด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 ยะเอาเว้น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 อืมอ่ะวัชกูอ่ะพี่น้องผ่าแล้วก็กินนะจ๊ะ <laughs> กินทุกอย่างจริงๆนู่นวินูฮะเครมาทีน ต่อไปจะลองให้กินส้มดูว่าจะกินหรือเปล่า Ja, du er veldig flink. อ่า Vent litt. Ja, ok. Du kan spise. Vær så god. Vær så god. กินไหม ส้ม เปรี้ยวสงสัยจะไม่กินอีกแล้วมั้ง <laughs> ไม่กิน แสดงว่าไม่หิว หรืออาจจะได้กินเค้กอยู่ตรงนี้ก็ได้ รายการต่อไป โทมัส Ja, du er flink gutt. Vær så god. Vær så god, du kan spise. ฮะ Vær så god. Vær så god. อืม ไม่กิน โอ้กิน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 อยู่ Nå, det er siste kake. Kake. Nei, sett ned Fern. Sett ned. Sett ned. Mm, sett ned. Og vent, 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 vent. Vent, vent. Mm. Bare se. เว้นอืม ตอนนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วเป็นเค้ก ให้จ้องนานๆหน่อยเพราะกลิ่นมันหอม เดี๋ยวโอเค <laughs> Vill du ha kaka? ฮะ Vill du ha? ฮัลโหล Varsågod. เค้กชิ้นสุดท้าย แสดงว่าหอมเค้กเลยเลยไม่กินเลยพวกส้มรสชาติมันจะเปรี้ยวเลยไม่กินแน่ๆเลย อาเลียด้วยอืม สรุปแล้วก็กินแทบจะทุกอย่าง หมดแล้วจ้า พอแล้ววันนี้